สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลับมาอีกแล้วนะถึงคิวของสุดยอดรถ SUV 7 ที่นั่งนะขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เป็นที่นิยมมากๆนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าคุ้มประหยัดและทนมากๆนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Honda BR-V ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 40,000 กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Honda BR-V ตัวท็อป 1.5 SV โมเดลผลิตปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 นะฮะ ราคารถใหม่ป้ายแดงตัวนี้นะฮะ 820,000 บาทนะ820,000 บาทเลยนะ รถใหม่นะครับ คันนี้นะฮะ เป็นรถประมูลจากบริษัท Honda Leasing นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์เล็กน้อยนะครับตัวรถนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเช็คศูนย์ตลอดนะครับประวัติดีเยี่ยมนะฮะ book service ครบกุญแจสำรองครบและได้ตัวท็อปเบาะ3แถว7ที่นั่งด้วยนะฮะ รอบคันนะครับตอนที่เข้ามาอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ทำทั้งคันนะทำอยู่ประมาณ4ชิ้นนะฮะเท่าที่จำได้น่าจะมีฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับกันชนหลังแค่นั้นเองเนาะที่อาจจะมีรอยสะเก็ดหินรอยขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตัวรถนะฮะตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะก่อน Minor Change นะครับโมเดลผลิตปี 17 จดก็ 2017 ด้านหน้าจะมีไฟตัดหมอกให้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมโลโก้ค่อนข้างใหญ่นะไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมกับไฟ LED Daylight นะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรโน Honda Leasing ให้มาตามนี้เลยล้อแม็กมาในสไตล์หน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะฮะสดใสสวยงามเป็นแม็ก5รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้านะครับยางของ Bridgestone อันนี้ Honda Leasing ให้มานะฮะยางถือว่าใหม่มากๆนะฮะสัปดาห์ที่ 12 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะฮะเป็นยางของ Bridgestone Ecopia นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 195 60 R16 เป็นล้อแม็กขอบ 16 เพราะฉะนั้นคันนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะฮะสภาพยางดอกคมๆเลย สวยๆ ลึกๆ นิ่มๆ ใช้ได้อีก 4 ปีสบายๆ นะครับซุ้มล้อดูกันได้เลยฮะว่าสดใสสวยงามมาตรฐานเดิมๆ original เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใด ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับตกแต่งด้วยกาบคิ้วโครเมียมรอบคันอันนี้ของ Honda จากโรงงานให้มาเลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บาน มีฟิล์มให้รอบคันหลังคา มีตัวยึด rack หลังคามาให้นะครับหลังคาก็ผิวพรรณเดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรเนาะ ตัวรถก็ถือว่าผิวพรรณยังบางๆนะครับถือว่ายังบางๆใสๆนะฮะผิวพวกนี้ก็เดิมหมดนะฮะมีเก็บสีแค่กันชนหน้าหลังกับฝาโปร่งนะครับล้อหลังเป็นดัมเบรกนะฮะล้อแม็กก็สวยงามดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับหน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะครับยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยโอ้โหยางใหม่ใครได้ไปในโชคดีมากๆนะได้ยางชุดนี้คุ้มมากๆนะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายสดใสสวยงามนะครับตัวนี้เติม E85 ได้ด้วยมีฟิล์มให้รอบคันนะครับกระจกเดิมของ Honda มีไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับไม่มีเซ็นเซอร์ถอยแต่มีกล้องมองหลังให้อันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะ ด้านขวานะฮะก็เรียบร้อยดีนะครับตัวถังก็ถือว่ายังบางๆนะผิวพรรณบางๆกระจกเดิมของ Honda ล้อแม็กเดิมนะครับจากโรงงานหน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะฮะพร้อมกับยางใหม่4เส้นปี 2021 ทั้ง 4 ล้อนะครับสภาพล้อแม็กสดใสสวยงามรอบคันนี่เรียบร้อยมากๆนะครับมือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ให้ที่ฝั่งคนขับด้วยนะครับตกแต่งด้วยกาบโครเมียมรอบคันก็ดูหรูหราไฮโซนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยล้อหน้าขวาก็เรียบร้อยดีนะฮะสรุป 4 ล้อนี่เรียบร้อยหมดนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะถือว่าเจ้าของเดิมขับค่อนข้างเก่งมากๆนะครับได้ล้อแม็กเนื้อเดิมเลยนะฮะยางใหม่ 4 เส้นนะครับจาก Bridgestone Ecopia นะฮะใช้ได้อีก 3 ปี 4 ปีสบายๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อเลยครับ เรามาดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยนะฮะเริ่มจากซอกในนะครับประตูเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับหัวน็อตเดิมเลยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ marking อยู่ครบตะเข็บนะฮะโอ้โหถือว่ายังเหนียวมากๆนะฮะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะรถยังใหม่นะรับประกันนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ 40,000 กิโลเมตรแท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับนะฮะเม็ดอาร์คถือว่ายังเหนียวมากๆนะดึงยากมากนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะฮะเพราะว่าทรงรถดีอยู่แล้วนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับ อ่ะประตูหลังขวานะครับน็อตเดิมตัวอักษรคมกริบนะฮะน็อตเดิมตัวอักษรคมกริบ นะครับ เม็ดอาร์คกันต่อนะฮะ ดึงยากมากนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอ่ะตรงนี้บ้างเม็ดอาร์คถือว่ายังเหนียวมากนะฮะ อย่าง แต่ดึงเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ อึ๊บอ้าวโหอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะเม็ดอาร์คสวยงามถือว่าเหนียวมากนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะครับ นะทุกอย่างเดิมหมดนะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะโอ้ผิวบางมากนะฮะเคาะไปนี่บางป้องๆเลยนะฮะสีค่อนข้างเดิมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังกันต่อ นะเปิดมาแล้วนะครับ ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบซ้ายขวาหน้าตาต้องเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บเดินตรงแนวไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตะเข็บเดินตรงแนวเม็ดอาร์ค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 สวยงามเลยฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยมีฟิล์มลามิน่าให้ด้วยขอบพระคุณ Honda Leasing มากนะครับแนวซิลิโคนสวยงามหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะเดินตรงแนวสวยงามซิลิโคนนิ่มๆอาจิ้มนิดนึงแล้วกันนะฮะยังนิ่มอยู่ นะฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยถอดนะครับเดิมๆเลยนะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะฮะ ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามฝาโปรงเดิมหมดนะฮะซิลิโคนนิ่มๆอ่ะจิ้มให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับนะฮะฝาโปรงเดิมไม่มีรอยถอดเลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับเดิมหมดนะฮะมุดกันหน่อยสิรุ่นนี้จะเก็บล้อไหลคล้ายๆรถกระบะนะฮะคือจะเก็บไว้ด้านใต้นะฮะล้อไหลก็สวยงามน่าจะยังไม่เคยลงพื้นนะฮะ ก็ดูได้เลยฮะโช้คเชิกนะครับสปริงอะไรก็สวยงามนะครับ ช่วงล่างไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดกระจกเดิมของ Honda นะครับเปิดมาแล้ว นะครับ เม็ดอาร์คกันต่ออ่ะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับ ฮะเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนบ้างนะฮะ เม็ดอาร์คถือว่ายังเหนียวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะดึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันจะได้เก็บง่ายๆซอกในเดิมหมดนะครับ marking หัวน็อตจุดต่างๆยังอยู่ครบตัวอักษรคมกริบ นะฮะตัวอักษรคมกริบ ประตูสุดท้ายประตูที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามีแผ่นเพลทนะครับให้ดูหัวน็อตก่อนนะฮะว่าหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแผ่นเพลทรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวนะครับอยู่ด้านซ้ายแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าบ่งบอกเลขตัวถัง MRHDG ลงท้ายด้วย 02347 เลขเครื่องยนต์ L15Z15272768 นะครับก็เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ marking ก็ยังอยู่เลยนะครับอ่ะ เม็ดอาร์คกันต่อเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนก็เม็ดอาร์คก็เหนียวมากนะฮะถือว่ายังเหนียว มากๆเลยนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงนะฮะ เหนียวมากๆ อ่ะนิดหน่อยพอเม็ดอาร์คสวยงามดึงยากเหลือเกินนะฮะเสาหน้าก็ ดึงยากนะฮะเพราะว่า รถมันวิ่งน้อยฮะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่นะฮะตะเข็บเหนียวมากๆนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยพอนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเดี๋ยวเก็บยากนะครับซอกในเดิมหมดตัวอักษรคมกริบนะฮะ marking ยังอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดผลิตปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อครับไปเรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 cc iVTEC 117 แรงม้านะฮะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวก Honda Jazz หรือ Honda City นะฮะรองรับเชื้อเพลิงได้ทั้ง E20 และ E85 แก๊สโซฮอล์แก๊ส91 แก๊สโซฮอล์95 ได้หมดเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับห้องเครื่องหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะครับเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะเรามาเริ่มกันจากซอกในกันก่อนเลยนะครับซอกในด้านนี้จะเห็นได้ว่าน็อตเดิมนะครับรูกลมคมกริบตัวอักษรคมกริบไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเบ้าโช้คเดิมๆสวยงามเลยนะฮะมองเห็นรอยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแนวซิลิโคนหน้าตาต้องแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาสภาพเครื่องถือว่าใสๆนะฮะรถใช้แต่ในเมืองเนาะใช้ค่อนข้างรักษา marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับซอกในเดิมหมดเลยนะฮะรูกลมคมกริบนะครับ แชสซีสวยงามนะฮะ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบไดชาร์จเดิมของ Honda เครื่องเดิมใสๆไม่เคยติดแก๊สนับคานหน้าเดิมๆเลยนะฮะนะครับคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ เลขเครื่องยนต์จากตรงนี้เราจะมองเห็นอย่างชัดเจนนะฮะ L15Z152727 68 นะครับ สภาพเครื่องดูได้เลยนะฮะใสๆนะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กน่ารักมากเลยนะฮะอย่างกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเช็คให้นะฮะถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับแต่เราอยากให้ดูโครงสร้างกันต่อนะฮะว่าเดิมหมดนะครับเบ้าโช้คเดิมสวยงามนะครับสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเบ้าโช้คเดิมๆเลยสภาพเครื่องถือว่าใสมากๆ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรูกลมรูกลมนะครับตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดฝากระโปรงเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอด รูกลมคมกริบสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะแนวซิลิโคนตรงแนวสวยงามสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแผ่นกันร้อนสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมคมกริบรูกลมนะครับฝาโปรงจะสีเทานะฮะแล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามานะครับรูกลมนะครับรูกลมคมกริบตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมนะฮะรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับสำหรับสภาพภายในห้องโดยสารนะฮะสเปคเดิมจากโรงงานก็จะได้เบาะหนังแท้สีดำเลยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ทำโน้ตโรงงานเขาให้มาแบบนี้เลยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้เบาะหนังแท้นะฮะ7ที่นั่งเลยนะฮะ ดูได้เลยนะฮะสภาพแผงข้างอะไรก็ยังสดใสสวยงามนะฮะพร้อมกับฟิล์มลามิน่าขอบพระคุณ Honda Leasing มากนะครับ นะทั้งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะฮะรุ่นนี้มีแอร์เพดานให้ด้วยนะครับก็ดีเลยนะปรับความแรงได้โดยไม่ต้องไปยุ่งกับ คนขับนะครับแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังก็นะครับค่อนข้างเอนได้เยอะนะฮะนั่งสบายนะครับมีร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆสองฝั่งเลยนะครับก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งใช้งานง่ายๆสบายๆนะฮะ ด้านหลังนะครับก็สำหรับใครที่ อาจจะไม่ได้นั่งครบ7ที่นั่งนะฮะเบาะนี้เราก็สามารถเลือกพับได้นะครับในกรณีที่เรานั่งอาจจะนั่งกันไม่เต็มนะครับด้านหลังนะฮะมีช่องเก็บแม่แรงนะฮะและอุปกรณ์ถอดล้อก็มีให้ครบเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะฮะจากตรงนี้เราก็จะมองเห็นผิวของตัวถังด้านในนะฮะก็ยังเดิมๆ original เดิมๆจากโรงงานเลย นะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างให้แล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับ ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะพับลงไปอย่างนี้ได้นะครับในกรณีที่เรานั่งกันไม่เต็มนะฮะเราสามารถที่จะพับลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ดึงอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะสามารถขนของได้เยอะกว่าเดิมแล้วนะฮะโอ้สุดยอดเลยเรียกว่าอเนกประสงค์จริงๆใช้เที่ยวก็ได้ใช้ขนของก็ได้นะฮะสภาพเบาะก็ดูได้เลยฮะสดใสสวยงามแน่นอนนะครับแล้วก็ขึ้นลงค่อนข้างง่ายนะฮะขึ้นลงค่อนข้างง่ายนะใช้ขนของหรือใช้เที่ยวก็ได้นะครับสภาพเบาะอะไรโอ้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ เบาะหน้าซ้ายนะครับก็เรียบร้อยดีสดใสสวยงามนะครับ เรียบร้อยดีพลาสติกอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวไปลองขับกันเลยไป เดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยนะฮะสำหรับเจ้า BR-V ตัวท็อป 1.5 SV ตัวนี้นะฮะก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะฮะ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะโอ้สุดยอดเลยนะฮะ เราจะได้ตัวท็อปได้ไมล์ 40,000 นะครับขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนแอร์เป็นดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับนะปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลเลยมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังและระบบแอร์ออโต้มีให้ครบเลยนะครับก็ใช้งานง่ายๆสบายๆเนาะ โอเค แล้วก็ตัวหน้าจอนะฮะเราจะได้หน้าจอระบบสัมผัสนะครับแต่ตัวนี้ไม่มี DVD นะฮะเพราะว่ารุ่นใหม่นี้จะใช้เป็น HDMI แทนนะครับก็จะมีพอร์ตต่อ HDMI USB AUX มีให้ครบเลยนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัวด้วยเนาะอันนี้ก็ของโรงงานให้มานะก็ถือว่า ครบครันนะฮะออปชั่นหลักๆครบครันนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ Bluetooth HDMI ได้นะครับต่อโทรศัพท์มือถือรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้เล่นเพลงได้นะฮะก็ถือว่าครบคอนโซลด้านหน้าจะมาด้วยสีดำเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับล้วนๆเลยสภาพก็ยังสมบูรณ์นะฮะเรียบร้อยสดใสสวยงามระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS วัสดุภายในนะครับตกแต่งด้วย ลายเขาเรียกอะไรลายคล้ายๆลายเคฟลานะฮะตัดกับวัสดุสีเทาควันบุหรี่ก็สวยงามมากๆนะครับระบบแอร์เป็นดิจิตอลพวงมาลัยนะฮะ multifunction ข้างเดียวไม่มี cruise control นะครับก็สามารถเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับพวงมาลัยสีดำล้วนๆตัดกับวัสดุภายในสีเงินก็เท่ดีนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัว central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกไฟฟ้านะครับที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะแล้วก็พับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับเพดานนะฮะสีดำล้วนๆเลยก็สดใสสวยงามนะฮะไม่มีจงไม่มีเจิมอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะสภาพถือว่ายังค่อนข้างใหม่มีไฟส่องสว่างด้านหน้าให้ที่บังแดดก็เรียบร้อยสวยงามมีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยเนาะก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับคนขับด้านหลังก็มีหลอดไฟให้อีกหนึ่งดวง โอเคก็ถือว่าออปชั่นหลักๆเนี่ยค่อนข้างครบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะก็จะมีช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็มีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบธรรมดามีร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆเนาะแล้วก็หัวเกียร์ก็จะคล้ายพวก Honda Jazz Honda City นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัติเบรกมือแบบธรรมดามาตรฐานทั่วๆไปคอนโซลยังอยู่ในสภาพที่ดีมีร่องวางแก้วน้ำให้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า สำเนารถเป็นยังไงคันนี้รถประมูลมาจาก Honda Leasing นะฮะโมเดลผลิตปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 ภาษีต่อให้แล้วนะครับหมดอีกทีพฤษภาคมปีหน้าใช้ได้ยาวๆสีเทาเดิมจากโรงงานนะฮะป้ายกรุงเทพเดิมๆจากโรงงานเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊ส117 แรงม้าเบนซินล้วนๆรองรับได้ถึง E85 มือแรกเป็น Honda Leasing นะฮะใครอยากดู เล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับคู่มือต่างๆนานาอยู่ครบนะฮะแฟ้มเฟิร์มอะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะ คู่มือมีให้ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่มือใช้งานนะครับ คู่มือความบันเทิงนะครับแล้วก็สมุด warranty ก็ยังมีให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นรถ อ๋อนันนี้เป็นรถที่ใช้ในบริษัทของ Honda Leasing เนาะเป็นรถของ ให้พนักงานใช้นะฮะเป็นรถใช้ในองค์กรเนาะใช้งานทั่วๆไปนะครับจดทะเบียน Honda Leasing มือแรกมือเดียวเลยนะครับ นะฮะเป็นตัวท็อป BRV 1.5 SV สี Modern Steel Metallic นะครับโมเดลผลิตปี 17 จดทะเบียนก็ 2017 นะเลขตัวถังนะครับMRHDG อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย P102347 เลขเครื่องยนต์นะครับ L15Z1 527 2768 นะครับ ก็เช็คศูนย์ตลอดนะฮะเป็นรถของ Honda โดยตรงก็ดูแลดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็จะออนไลน์เข้าคอมหมดโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับไปมาเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะฮะกับคันนี้เนาะเกียร์ออโต้ตัวท็อปไมล์ 40,000 SV นะครับ ตัวนี้ เครื่องนะฮะ 1,500 cc บล็อกเดียวกับพวก Honda Jazz Honda City นะฮะ ก็ภายในห้องโดยสารกว้างขวางสบายนะครับ เปลี่ยนไปด้วยอุปกรณ์ ออปชั่นพื้นฐานค่อนข้างครบนะฮะแอร์ดิจิตอลกล้องมองหลังนะฟิล์มรอบคันกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปุ่มสตาร์ท โอเคเดี๋ยวเราไปลองอัตราเร่งกันนิดหน่อยละกันนะฮะพื้นที่เราอาจจะจำกัดนิดนึงอาจจะลองได้ไม่เยอะนะฮะ อ่ะ ออกตัวไปแล้วนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับโอ้พวงมาลัยดีเยี่ยมนะฮะระบบเบรกดีเยี่ยมช่วงล่างดีนุ่มนวลนะครับแอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่คุ้มค่าน่าใช้นะฮะเหมาะสำหรับบ้านที่มีสมาชิกในบ้านสัก6คน7คนนะฮะก็คุ้มค่าน่าใช้เนาะก็แนะนำนะฮะเดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาเบาๆนะฮะแล้วก็ค่า maintenance ถูกๆดูแลง่ายๆก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ 2017 Honda BR-V ตัวท็อป 1.5 SV ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 820,000 บาทนะครับอันนี้ปี 2017 ก็อายุรถ 4 ปีกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะ 40,000 กิโลเมตรนะครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนี่เราขายอยู่ 559,000 บาทเลยนะฮะ 559,000 บาท นะพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาเงินสดนะฮะเหลือเพียง 519,000 บาทนะโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะราคาเงินสด 519,000 บาทถูกมากๆนะฮะและถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะขอยอดจัด 300,000 บาทขึ้นไปนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะลดให้เลยเหลือเพียง 499,000 บา ทนะคุ้มมาก ๆ เลยนะฮะ 499,000 บาท เฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ เราก็จะได้ BRV ตัวท็อปใหม่ 40,000 คุ้มจริง ๆ นะ สีเทาดำเมทัลลิก สดใสสวยงามอ่ะราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ฮอนด้าเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายนะครับ เดี๋ยวมีทีมงานออกไปรับให้ถึงสถานีฟรีแล้วรีวิวแบบด่วนๆ คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชม ดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.